นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
เจริญพรก็มีโชคมากเลยคือมาช่วงบ่ายช่วงหยัง จุเตียคือมายังมือหลอกยังมือแรกยังมือเศร้า หลังๆมานี่เขามาบ้าบ้าบอเขามาเนาะเขามามากลางๆมาบ่ายในช่วงมือเนาะ
บอก ผมหูว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะครับผม
ว่ายช่วงเวลาอาจารย์พักผ่อนเด็ก
นั่นละครับเหมาะมาก
ว่ายมาปลุกเอาจังไดนั่นมันเนี่ยมาปลุกเอาเรียอยู่นี่
มากวนครับมากวนอาจารย์เนาะยามพักผ่อน
โอ้เก็บมันนั่งเก็บบ่หิวน้ำนี่มันนั่นน่ะ
แม่นบ่ครับ
อ่าเปิดประตูมามันผู้ใดเนาะมาเห็นมันนั่งขอดหมอดอยู่หน้าประตูเนาะว่าซั่นดอก
ผมกดกิ่งไปสิบเทื่อแล้ว
มันนั่น บ่แม่นมันนั่นทานหมด
โอ้ท่านเบิดเพราะว่าแหละแม
ซื้อมาให้แหน่เด้อ
่ ก็เลยครับผมก็เลยก็เลยเอ้า
บอกว่ามันบ่ดังมันบ่กดมันบ่ดังนะบ่ได้ยินเนี่ย
นั่ง ผมก็ว่านั่งถ่ายอยู่จะ ครึ่งชั่วโมงถ้าว่าอาจารย์ ยังบ่ทันได้ออกมานี่ผมก็
ไปแล้ว
สิไปแล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> ก็เลยนั่งรออยู่
อืมก็รีบมาย่างก็สิว่าเปิดมาเอาน้ำ
ครับ
ไปกินกันนี่
อืมโอ้แต่ว่าพระอาจารย์ครับ ห้าแปดสองตัวเต็มเต็มเลยครับ
บ่
ครับห้าแปดแต่ว่าไปออกออมสินไหม
อืม มันเป็นก็เป็นซั่น
โอ้ยเป็นยังไงก็เป็นยังสั้นเนาะสันดอกแต่ว่าห้าเจ็ดเก้าครับมาสองตัวอยู่ดีครับ
มา เริ่มมาแล้วแล้ว
ห้าเจ็ดเก้า ที่ ตั้งแต่ตองวดเลย ครับที่ปูเอาปลาปลาช่อนมาให้กับกุ้ง
ยัง
นะครับครับกับกับ
ยังละหาตัว
หาอย่างละหาตัวก็เลยแปลเป็นห้าเจ็ดเก้า ปลามิเก็ตปลาช่อนก็เลยแปลเป็นเจ็ด ครับตัวสำรองผมเขียนไว้กับห้าแปดเก้า
มันบ่
แต่ว่าบังเอิญบังเอิญมันผันบ่มีศูนย์ซะ
อืมบ่สังเกตว่าแปลกๆว่าเราเอาเอาวันนี้เอากุ้งมาให้อีกนี่ บ่บัดสุดท้ายบ่
แมนเอากุ้งมาอีกสามตัวเอ้ยสามโล
เอากุ้งมาอีกสาม อืมสามกิโล
แต่ว่า แม้แค่มันรอบแรกที่ปูออกมาอย่างละหาตัวเนี่ยเป็นปลาตายกับกุ้งตายนี่สิตีถึกอยู่ครับผม
งานดู มันกับกุ้งเป็นเละก็มาให้
ครับ ก็เลยบ่ได้บ่ได้คิดใส่ศูนย์เลย ห้าแปดแต่ว่าบู๊แต่ว่ากับเขา ตัวที่ปูมาบอกที่ปูไห่มาปูปูบอกเลยห้าแปดไปออกออมสิน เสียดาย
บ่กลับเลยสิ
ครับบ่ต้องกลับเลย
บอกล่างความนี้เนาะอืม
ครับพระอาจารย์ว่ามีโอกาสมาล่าง
อืม
ไปออกล่างออมสินนี่ดีแต่ว่าพระอาจารย์เก้าศูนย์เจ็ดนี่สามตัวแตกเลยครับ
อืม งวดได้ล่ะ
<laughs> งวดสิบหกกุมภาที่ให้ไว้เก้าศูนย์เจ็ดนี่ครับผม มาออกย้อนหลังขามไปสองงวดมาออกงวดที่สาม เก้าศูนย์เจ็ด
ก็แปลกๆอยู่ปวดหัวแล้วมันสนุก
เอ อจังไดมานำก้นขนาดนี้เนาะ
อันอันที่ เก้าสี่ศูนย์มันไปออกท่อกระสอนบ่
แม่นครับงวดเก้าสี่ศูนย์ออกธกส
ออกตรงๆบัดนี้งวดห้าแปด
สามตัวตรงๆว่าแปดไปออกออมสิน
บัดนี้งวดนี้
งวดนี้สิไปออก
รัฐบาล รัฐบาล เอา
<laughs> แต่ว่าก็อยู่ที่ปู่เพิ่นจะให้เนาะปู่เอ้ยมันมีเลขธกสมีเลขออมสินมีเลขรัฐบาลเด้
ปูปูมันบ่ฮู้จักปูมันบ่ฮู้จัก
อปู่
ว่าเลขหยัง
ครับอยากได้เลขรัฐบาลไทยแล้ว
เอาเดี๋ยวมื้อแลงก็จะไปสวดจะบอกเอารัฐบาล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 ไทยนะ
<laughs>
โอ้มันก็แปลกดีเนาะไปออกแต่อ่านไปตรงๆแล้วบ่กลับเพราะมันเนาะ
ครับ
นี่นี่หรอก
แต่ว่าสำหรับงวดนี้ก็ถือว่ามาแบบใกล้เคียงนะครับเจ็ดกับเก้ามานะครับแต่ศูนย์ไม่มานะครับหาแปดก็ มาอยู่แต่ผันไปออมสินซะ งวดหน้าคิดว่าปู่น่าจะให้อยู่ดอกรัฐบาล หรือว่าปู่ให้มาแล้วครับอาจารย์ฝันไปตองงวดนี่ <laughs>
โอ้ได้แต่ มือแรกคนตัว
ฮะ
มือแรกโอน
ตั้งแต่ขึ้นวันที่ หนึ่งเลยบ่ครับ
อืมลงไปในนั่นแล้ว
โอ
ลงไปในกลุ่ม้ไล่พระอาจารย์ไข่แล้วตั้งแต่มือแรกคน
ครับ เอาปู่มาว่าอย่างไรเนาะครับอาจารย์เว้าสู่ฟังอย่างหน่อยเนี่ย
โอ้คนบ่ได้มาบอกเลขหรอก
เอาความฝันเหรอครับ
เนี่ย
อยากฟังแต่ความฝันเหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมีโชคติดตีหรอกครับตัวเลขนี่
เพิ่นนั่นมาหยังบัว อันเพิ่นมาบ้าน อืมแล้วแล้วไปหันได้ว่าซั่นในความฝันดิ ย่างไปหันได้ว่าซั่นเด้อ นี่เด้อนี่เด้อว่าซั่นแล้วมึงย่างไปอีกเก้า เก้าเด้อเออ มึงย่างไปเก้าเที่ยว่าซั่นเพิ่นว่าซั่น
ให้ให้ให้ย่างไปหัน
อืม
ให้ย่างไปเก้า เก้าให้ก้าวไปย่างไปเก้าเก้า
อืม เราเพิ่นยกมือจังซี่แหละแล้วมึงย่างไปเก้าเด้อว่าซั่น
ยกมือขึ้น
ย่างไปเก้าอีหยังน้อว่าซั่นดอกในความฝันเนาะ ย่างไปหยังปูย่างไปเก้าว่าซั่นดอก
ย่างไปเก้าเก้าเก้าไปเก้าเทือ
จักเพิ่นว่าเพิ่นยกเพิ่นยกมือนี่เบิ่งเบิ่งนี่
โอ้ยกมือขึ้น
เพิ่นยกมือมึงเบิ่งเบิ่งนี่แล้วมึงย่างไปเก้าเที่ยเด้อว่าซั่น
อ๋อ ยกมือขึ้นจังสี่
เออ
แบหานี่แบหานิ้วจังสี่บ่ครับ
เออ
แล้วบอกให้ย่างไปเก้าเทือ
เออ มึงเพิ่นสิว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสิว่าบ่รู้จักแต่เพิ่นยกมือสิล่ะแล้วมึงย่างไปเก้าเที่ยเด้อมึงมึงย่างไปเก้าเที่ยเด้อว่าซั่นเอ้า
ครับ ครับ
ย่างไปเก้าเที่ยย่างไปจังใดย่างย่างไปหยังก็เดี๋ยวนี้ว่าซั่นดอก ย่างไปรวบเปียงเดี๋ยวนี้ว่าซั่นดอก
ครับ
เพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะ
อืม เอาคือสิแปลง่ายแต่ครับบัดนี้
เอ้าความฝันไปไปตีเลขสมบูรณ์เลย มันว่าความฝันอาจารย์
<laughs>
ก็เพิ่นก็แปลกอยู่เพิ่นมาบอกว่าอันยกมานี่แม่เอิ้นว่ามันเป็น ยกมือขึ้นหาเลยมึงมึงย่างไปเก้าเที่ยเด้อว่าซั่น
ครับยกมือขึ้นหานิ้วแล้วบอกย่างไปเก้าเทือยัง
อืม
หรือว่าก้าวไปเก้าครั้ง
อืม
อืม
มันสิหมายความว่าจังใดซั่นดิ
ครับ บัดนี้อ่าปู่ให้ย่างไปหมองใดครับ
อืม
ให้ย่างไปหมองใด
น้องก็อยู่กุดนี่ล่ะ
โอ้ชี้แต่ว่าให้ย่างไปทางนั้น
อืม ว่ามันย่างไปเก้าเที่ย
ครับยกมือขึ้นหานิ้วแล้วก็บอกย่างไปเก้าเทือ
ยกมือจักสิมันยกหยังแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะเพิ่นยกเองจังซี่ล่ะแล้วก็ว่ายังยังย่างไปมึงย่างไปเก้าเที่ยเด้อว่าซั่นแต่ซ้ำนั่นดิ
ครับ อื
ก็เลยถามว่าย่างไปหยังย่างไปหยังย่างจังได๋ย่างเก้าเที่ยน่ะว่าซั่นดอก
ม ครับ
มันเพิ่นสิว่าเก้าเก้าขาเก้าครั้งบ่มันก็สิหมายความว่าซั่นบ่ซั่นดอก
อื ม มาแปลกๆแล้วเด้บาดนี้บ่ได้เอาปูเอาปลามาให้คือเก่าบ่ได้เอาไข่มาให้คือเก่า บ่ได้เอากุ้งมาแต่บอกให้เยื้องย่างไปเก้าครั้งแล้วก็ยกมือขึ้นหานิ้วแบ อืมก็หาเก้าต้นแล้วครับผมอาจารย์ หาเก้า
โอ้ก็จักแล้วเนาะ
ให้หาเก้า
นั่นล่ะแต่นี่ซั่นนั่นล่ะความฝันน่ะ
อืม เดินไปเก้าเก้า สิว่าเป็นสองเก้าซะบ่เนาะ
จักแล้วว่าสิรู้จักนำ
โอ้ยเอาผมตีนี่แหละตัวเดียวรวด หาเก้าหาเก้า
อ่ายกมือขึ้นหาแล้วก็บอกมึงย่างไปหาเก้าเด้อผมย่างไปเก้าเที่ยได้บ่
ครับปูเพิ่นยกมือขึ้น ครับ
มันหมายความว่าจังได๋ซั่น
ก็สิตีเป็นตัวนี้แล้วครับผมหาเก้านี่แล้ว โอ้แต่ว่า งวดที่ผ่านมาปูบอกเลยกับปากว่าหาแปด งวดนี้แปลความฝันเป็นหาเก้า
คันมันสิเพิ่นสิมาย้ำคือสิคือจังบางนึงคือมาย้ำว่ามีมีมีเก่าเลยเนาะคือเอากุ้งมาให้อีกเห็นบ่
ครับ
เห็นบ่บางนึง
เอาเดี๋ยวอันนี้คือ
มันก็มีซ้ำนี่แหละความฝันน่ะ
ครับฝันฝันหน่อยๆนะครับฝันสั้นๆนะครับแปลเป็นตัวเลขได้ตัวเดียวคือหาเก่า
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจังใดกะอันนี้คือเป็นฝันตองวดเนาะครับเนาะ
อืม
จังใดก็ต้องรอฟังไปอีกสักก่อน
แต่ว่าคิดว่านี่เท่านี้แหละ เห็นบ่งวดบางนึงก็เพิ่นสิบ่ใครมาเห็นบ่
ครับ
โอ้มากับบัดนี้เพิ่นบ่มาบัดมีแต่ผู้หญิงมาเอาเอากุ้งมาให้สามกิโลนะสามตัวตัวละกิโลนะ
ครับ ครับ อืม
แสดงว่าว่าตามลักษณะนั้นคือว่าเอาเอาผู้คนบ่ป่ามารอบสองนั่นบ่ล่ะ
ครับ
เอาแตะกุ้งมาให้จังซี่นะ
ครับ
แสดงว่าเน้นเก้าหลายอยู่
ครับ อืม
บ่หลายดอกมีซ้ำนี่ล่ะ
ครับ ห้าเก้า ฮะ มักอยู่ครับเก้างวดนี้ มักเลขเก้าอยู่ เอาจังไดก็ให้
ย่างไปเก้าเทียย่างไปเก้าเทีย
เอฟ ซีไป ครับ
เก้าเทีย
ให้ย่างไปเก้าเทื่อ
ย่างไปเก้าเทียแล้วมาเปลี่ยนมาคิดดู เอา ยกมือเราก็ย่างไปเก้าเทีย
อืม เดี๋ยวจังไดก็รอปูครับผมอาจารย์
อืมเพราะนั่นแล้ว
ครับ จังไดก็รอปู
บ่รอดคิดจังได๋ซั่น
<laughs> เอาเบื้องต้นก็ เอานี่แหละครับตัวนี้เป็นตัวที่คนมีโชคตีจากความฝันเนาะถ้าเห็นต่างจังไดครับผมก็ลอง อ่าคอมเมนต์มาครับ
จำงวดนั้นได้บ่
ครับผม
งวดเพิ่นเคยมา ไอ้งวดที่แต่งวดที่สามบ่ ที่เพิ่นให้หาเก้า แล้วเพิ่นมาบอกงวดสุดท้าย
ครับ
ที่เขาไม่จบไปบอกยังเมื่อคืนนะว่าเพิ่นสิมีเลขให้ตัวนึงใกล้ใกล้เคียงใกล้ๆกันนะ
ครับ
ที่มันออกหาเก้าสี่มัน
อืม
เมื่อสุดท้ายเพิ่นมาให้สี่นะ
ครับงวดนั้นมันออกหาเก้าซีนมาครับ
อืมมาให้มาหามือสุดท้าย มาให้สี่แต่ว่าเฮาบอกบ่ได้นะ
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ได้แบบบัดนี้เฮาบ่ มันนั่นส่วนมันก็วุ่นวีวุ่นวายอยู่นะ
ครับ
เพิ่นเลยให้สามสองมาพานะ
ครับ เอาจังใดก็รอตัวที่สามปูจะมาให้บอ
อืม
นะครับ
คำคำบ่ให้คือตัวนี้ล่ะ
ครับถ้าบ่ให้คือตัวนี้ละ
อืม
นะครับ
เดี๋ยวซ้ำนี่ล่ะ
ห้าเก้าครับผม
อืม
อ่า ครับ
นี่ซ้ำนี่ล่ะ เพราะว่าบอกเราว่าอย่าเอามาหลายใหญ่ว่าซั่น
ครับ
บางนึงนั่น ช่วงนั้นมาเอามาหลายคือว่ามันไข่นี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ฝันกินเกี่ยวกับไข่กับไข่แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
มันก็เลยหลายนี่บัดนี้
<laughs>
ตะกี้คือว่าป่ามาให้กับป่ามาให้รถนี่
อืม
เอาไข่ให้เงินกับเงินนึงรถนี่ตะกี้นะ
ครับ
อืม
แต่ว่าเราเบิ่ง
อืม
งวดนี้ปูจะเอาหยังมาให้อีกนะครับ
แล้วสิบ่ได้มาอันนี้บ่ได้มารู้คือจังช่วง ฝันงวดช่วงนั้นหรอก
ครับ
เพราะว่าอะไรนี่คือว่าแม่นสิมามาย่ามอะไรก็สิคือเก่าคือสมัยตะกี้คือคนมีโชคเข้ามาใหม่ๆน่ะ
ครับ
มาถามอะไรเปลี่ยนบ่ลงพี่เปลี่ยนบ่ลงตัวเก่าตัวเก่าอยู่ซั่นน่ะ
ครับ คงที่สม่ำเสมอบ่เปลี่ยนแปลงเนาะ
อืม อืมแล้วก็สิเป็นมันสิไปรออยู่สอง สุดท้าย
ครับก่อนหวยออกช่วงโค้งสุดท้าย
อืม เออจังจังสิว่าสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยน
อืมเอาก็สั้นให้ผมขอมาช่วงโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึงบ่ครับบัดนี้จังได
ก็แล้วแต่แล้ว
เอาเอาโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวก็สั่งกสิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้ด้วยครับ
พระอาจารย์บ้าน จักสามคลิป
สามเนาะ
อืม
กะวันนี้วันที่สาม
อืม
สี่ห้าหก เจ็ด เดี๋ยววันที่หกที่เจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมกันมากวนดูเลยเอ็นบ่บางนึงน่ะ คนไม่จบว่า
<laughs>
อันนั้นเอาคือสิบ่ตะกี้คนไม่โจที่เขามาบ่ใครเขามารู้บ่
ครับ
มาแรกๆบ่
ครับ
จักหามือหรือพระอาจารย์นัดจังเขามาจังซี่
ครับผม
อืมเอาสั้นๆล่ะ
อื
มันนั่นลงรู้แล้วมันก็นั่น
ม ครับผม
เอากาไหว้ปู มันคืออยากไล่ปวดอะไรปวดขาเป็นคิดเป็นสั้นนะ
อ๋อครับ
เฮาก็ต้องเออ
นะเดินโดนเข้ามาเทื่อนึงเนาะครับเนาะอ๋อ
เออจากสามคือว่าจากสามคลิป
ครับจากสามรอบ
อืม
ครับ
เกือนบัดนี้มื้อนี้วันที่ใดก็
วันนี้วันที่สามครับ
ที่สาม เข้ามาอีกอะ
วันที่หกที่เจ็ด
ประมาณวันที่วัดจันทร์พุ่นนะ
ครับ
วันที่สิบพุ่น
ครับ
แล้วก็อีกจุดรอบสุดท้ายก็คือสิบสี่สิบสิบห้าสิบหก
ครับ
มันก็อย่างนั้น
ครับผม เอาสันผมสิกลับที่ครับวันนี้ครับอาจารย์ครับ
เอาก็กลับตัวไปนอนน้ำดีล่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณมาจากหลายๆคร
โอ้กันได้เราไปัวัดดอนเนาะกันได้กันได้กันนั่นได้นะมักเราไปรอด
บ <laughs>